สวีดัสสวัสดีครับแม่แม่สวัสดีครับก่อนลูก
ผม
โอ้โหหล่อเสียงหล่อ วันนี้ก็มาอยู่บ้านพี่ตะวัน นี่ครับพี่ตะวันเนี่ย <laughs> ใช้ควาน
มะมะเขาไม่อยู่ไง
มะไปอยู่
ใช่มะเขาไม่อยู่ก็เลยต้องเจอมะสำรองอันนี้
โอ้โห มะสำรอง
ใช่ฮะ
ดูงามั่นใจไหมครับ ดูงาใหญ่มากเลยครับแม่แม่นี่คือพี่ชายของทองเพชรนะครับ เออ เอาพร้อมยังนี่
พร้อมยังครับ พร้อมนะครับ
พร้อมพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว อันนี้ปวดขาใช่ไหม
เอาพร้อม พายอาร์มครับพายอาร์มมาแล้วครับผม วันนี้จะไปไหนพายอาร์ม ลงน้ำบ่ <laughs> พี่พี่ยังไม่ถึงเวลา นี่ก็พายอาร์มนะครับผมก็ไปอาบน้ำนะครับ ทองเพชรก็รอพี่นะครับ รอพี่ออกเดินด้วยกัน พี่ชายนะครับ เชิญเลยครับคุณหมอ นี่ก็มาจาก มาจากยังคุณหมอมาจากที่ไหนเอ่ยกอดดีดิ
กอดดีกอดดีดิ
สวยๆคุณหมอเออเอายิ้มหน่อยคุณหมอ ครับผมโอ้สุดยอดเลยคุณหมอเออสุดยอดเลย ขอบคุณครับคุณหมอยิ้มหน่อยยังไม่ได้เห็นท่ายิ้มเลย
เอากอดดีดิกอดดีดิ
กอดดีดิสวยๆหน่อยลูกเออขอบคุณครับคุณหมอ อ่ะมีมีสองท่าท่านี้ด้วย action ด้วย
ไอ้จันขาด้วยไอ้จัน
เอา มีมีสองท่าเอาคุณหมอไปจับงาจับงาหน่อย
เอา
เอาข้างนี้จับเออยิ้มยิ้มเฮ้าเออหมุนไว้ action ไว้ เออขอบคุณครับคุณหมอจะกอดอย่างเดียวเลย <laughs> ขอบคุณมากคุณหมอโอ้โห <laughs> พร้อมนะครับผม วันนี้คุณหมอจากญี่ปุ่นนะครับท่าน เป็นเกียรตินะครับในการ
พี่เขามาแล้ว
ถ่ายรูปคู่นะครับไว้ลงปกนะครับอ่ะ กับพี่ชายนะครับพี่ชายพี่ชายกับน้องชายออกเดินครั้งแรกนะครับ กี่กี่ขวบแล้วครับนี่
ห้าปีครับ
ห้าปีจะเข้าหกใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ทองเพชรสี่จะเข้าห้านะครับเป็นพี่กันประมาณหนึ่งปี
ฝั่งไหนครับฝั่งไหนทางไหนก็ได้ครับ
นะครับผม เอาเอาถ่ายรูปคู่กันหน่อย action หน่อย มันมีเออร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 อสูงสูง
เอา
เออโอ้มีแต่ความรู้ความสามารถแล้ว
มาสูงมาสูงดิ
เออโอเคครับผมโอเค สุดยอดเลยครับผมดูงาแต่ละตัวนะครับ แต่ละเชือกนะครับโอ้โหสุดยอดเลยเอา ไปกันเลย มาดูช้างพลายอาบน้ำนะครับผม นี่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ นะครับผมก็ เป็นควานด้วยนะครับ <laughs> โอ้นี่คือสระการบินนะครับแม่แม่สระการบิน นะครับขององค์การสวนสัตว์นะครับนี่แม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจมาเที่ยวนะครับ ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับนี่ มีช้างพลายมาอาบน้ำให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้รับชมกันด้วยนะครับ
ไผ่อาร์มด้วยนะครับฝากไผ่อาร์มด้วย
โอ้พลายอาร์มมีช่องด้วยบ่
เพจอยู่ในเพจครับในเพจ
โอ้มีเพจนะครับผมช่องพลายอาร์มนะครับแม่ๆนะครับผม ติดตามได้นะครับผมเพจพลายอาร์มนะครับช้างแห่งานนะครับผมเป็นช้าง แสนรู้นะครับผมช้างเอ่อมีความรู้ความสามารถหลายอย่างนะครับแห่งานนะครับ ยุทธถีนะครับชนงานะครับพลายอาร์มทำได้หมดนะครับดูครับผม มาแล้วครับขึ้นจากน้ำแล้วนะครับพลายอาร์ม
แห่งานอะไรเนาะ
โอ้โหจะไปแห่ที่ไหนครับ
วันนี้เด้นี่เขากระชอบได้แย่งกันแห่งาน
โอ้น้องทองเพชรนี่ ไม่ได้รับงานนะครับผมเพราะว่าไม่มีงานแห่นะครับ ก็ หน่วยอาหาร นี่ครับมาแล้ว มาแล้วครับ เรารอทั้งนั้นเลยนะครับ พี่ชายตะวันนะครับผมกับน้องทองเพชร
ทองเพชร นั่นทองเปรี้ยว
ทองเปียวทองเปียว
อันทองปลอมนี่
ทองปลอมบ่
ทองปลอมนี่
<laughs> ดูดูงาก็ความยาวนี่ก็สูสีนะครับแต่ว่าพี่ชายงาจะใหญ่มากนะครับ อายุ ห้าขวบนะครับ งาใหญ่เกินตัว นี่ครับผม น้องทองเพชรก็เดินคู่กับพี่ชายนะครับครั้งแรกนะครับ ไม่ค่อยได้เดินออก
กันเลยนะครับ
ไม่ค่อยได้เงิน ได้เดินออกจากอะไรนะ ไม่ค่อยได้เดินด้วยกันนะครับเพราะว่า ไม่ว่างนะครับแต่ละคนก็มีงานทำนะครับแม่ๆวันนี้ ก็ได้มีโอกาสเดินคู่กัน
ครับช้างล้นมือ
โอ้โห
ลงมือฮะ ช้างล้นมือ
ก็ ควานของตะวันนะครับผมช้างเยอะนะครับไม่มีเวลา
มีหลายหน้าที่ครับผม
ได้ พาน้อง ตะวันเดินนะครับ ออกกำลังกายนะครับเอา เอาเดินชมนะครับผม นี่คือศูนย์คชศึกษานะครับหมู่บ้านช้างตะกลางนะครับ องค์การสวนสัตว์นะครับ นะครับมาจาก สมุทรสาครเหรอบ้านเกิด
ใช่
บ้านเกิดอยู่ที่บ้านแพ้ว
บ้านแถว
สมุทรสาคร นะครับปลูกมะพร้าวเยอะใช่ไหมแถวนั้น
เดี๋ยวสวนมะพร้าวเลย
สวนมะพร้าวนะครับ เอ่อบ่อกุ้งก็เยอะแถวนั้น
บ่อกุ้งใช่
ครับผมบ่อกุ้งสวนมะพร้าวนะครับ
เขาจะเป็นแหล่งๆไป
เป็นควานนะครับมาได้ภรรยาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ <laughs> ก็เลยได้มาเลี้ยงช้างนะครับผม เป็นคนบ้านแพ้วโดยกำเนิดนะครับผมเป็นควานของ พี่ตะวันนะครับโอ้โห นี่งาใหญ่มาก พี่ชายกับน้องชายนะครับเดินด้วยกัน
โอ้
น้องทองเพชรก็ตัวก็น้องทองเพชรไม่ใช่จะสูงกว่าบ่
สูงกว่า
เท่าเท่ากันนะครับ แต่ว่าน้องทองเพชรคิดว่าจะสูงกว่า
หนังนานกว่าได้
หนากว่าแล้วก็ตัวใหญ่กว่า แต่นั้นงาใหญ่นะครับพี่ชายงาใหญ่
ได้ได้เฉพาะงาน ได้เฉพาะงาน
งางาใหญ่มากไม่มีใครสู้ได้นะครับ น้องทองเพชรก็ ก็ยาวยาวเกือบเท่ากันแหละครับแต่ว่าไม่ใหญ่เท่า
ไม่ใหญ่
เท่าพี่ชายนะครับ อ่ะ ไปกันเลยครับ ไปเรื่อยๆเลยครับผมก็ฝึกนะครับ ฝึกพี่ตะวันออกเดินนะครับผมไม่ค่อยได้เดินนะครับ ก็มีอาหารนะครับมี
ตัวหลอกล่อ
เอ่อมันเจลนะครับ
กล้วยหมดแล้วครับเหลือแต่มันแก้วแล้วครับ
กับทองเพชรก็มีอาหารเหมือนกันนะครับ เป็นแตงกวานะครับ โชว์งานแล้วทองเพชร
ช้างกันมา ไม่รู้
นี่ครับผม เดินทางนะครับ มาดูความหล่อนะครับวันนี้ โอ้โห น้องเพชรใส่ชุดนะครับชุดหล่อๆเลยนะครับ โอ้โหดูครับโชว์โชว์งานนะครับ โอ้โห คู่กันเอาลองคู่กันดู โอ้โหดูครับแม่ โอ้โห ทองเพชรนี่ เล็กเล็กเลยนะครับ ถ้าอยู่เชือกเชือกเดียวนี้จะใหญ่มากนะครับแต่ว่า มาเจอกับพี่แล้วโอ้โหดูงานไหมแม่
ไม่ใช่หกปีแล้วเหรอ หกปียังหกปี
ยังครับยังสี่ปี
สี่
ครับผม
มีห้ามีแค่นี้อยู่
นี่ครับงานนะครับแตกต่างกัน ครับมาถึงบ้านแล้วนะครับโอ้โห กลับมาแล้วมาแล้ว พี่ชายกับน้องชายครั้งแรกนะครับ โอ้โห ก็มีส่วนคล้ายๆกันนะครับมองข้างนะครับ ครับผม มาแล้วมาแล้วถึงแล้วครับผม มาส่งพี่หน่อยมาส่งพี่หน่อยเร็ว โอ้โห กวัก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 โอ้โหแต่ละ อ่า bye bye โอ้ bye bye เฮ้อไป นะครับผม ทองเพชรก็จะเดินกลับบ้านนะครับพี่ตะวันก็จะเดิน เข้าหลักเข้าบ้านเหมือนกัน ไปแยกกันแล้ว bye bye เลย
ผมขอบคุณพี่ทองเพชรครับพาน้องเดิน
เอ อ เอา bye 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 เพชรเพชร
บายบายแล้วกวักดีๆกวัก
bye bye กวักมือกวักมือ
กวักดีกวักกวักดีกวักดีเออกวักดี
กวัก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 โอ้ท่า bye bye ไปกันเลยครับ ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแม่นะครับผมโอ้
ครับผม
เอา เอาทองเพชรสวัสดีครับคุณลูกครับครับลูกครับก่อน
สวัสดีครับก่อนดีๆครับดีๆ ครับผมครับดีๆ
ครับ เออนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมฝากติดตามช่องพลายทองเพชรด้วยนะครับสวัสดีครับ